สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับสำหรับรีวิวในค่ำคืนนี้นะครับ ทางร้าน M4 บีบีกันลำปางผมช่างยนต์นะครับ จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับปืนอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เป็นปืนที่มีการปรับแต่ง custom นะครับขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นปืนเดิมๆนะครับ เป็นปืนเดิมๆเนี่ยมันชื่อรุ่นว่า HICAPA 5.1K นะครับ เป็นงานจากค่าย WE ไต้หวันเป็นผู้ผลิตนะครับ ปืนเดิมๆหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับก็จะทรงSTI นะครับทรงปืน STI โมเดล 2011 นะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวปืนก็จะหน้าตาเดิมๆนะครับ เดิมๆแบบนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้ แบบนี้นะครับ วันนี้เราทำการปรับแต่ง modify นะครับ ก็ในรูปแบบของปืนบีบีกัน ออกแนวทรงสปอร์ตหน่อยนะครับ ก็จะเรียกว่าปืนออกแนวปืน open ของปืน IPSC นะครับ ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับ แต่โปรเจกต์ตัวนี้วันนี้เราทำการปรับแต่งแรงนะครับ แต่งแม่นยำนะครับ แล้วก็เจาะราง แล้วก็ติดตั้งราง STI นะครับ ติดตั้งราง STI รางติด dot นะครับ เป็นรางอลูมิเนียม แล้วก็ติด dot เป็น dot red dot RMR นะครับ RMR ตัวรางนะครับ ขออธิบายเรื่องตัวรางก่อน ตัวรางเนี่ยแพ็กเกจจากโรงงานมา ก็จะมีแค่นี้นะครับ ก็จะมีแค่ราง แล้วก็น็อตนะครับ น็อตขนาด M3 นะครับ M2 กับ M3 มันมีแบบรางทั้งหมดเนี่ย100เนี่ย6รูนะครับ6รูเราก็ต้องทำการเจาะนะครับ เจาะที่เฟรมปืนนะครับ เฟรมปืนก็จะเป็นปืน เฟรมเขาจะมีช่องว่างให้เราทำการเจาะนะครับ แปะตรงนี้แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เจาะเองนะฮะผมต้องการความเป๊ะ ความเที่ยงตรงความสวยงาม ผมก็ต้องส่งงานนะครับ ถอดเฟรมล่างของปืนพร้อมกับรางนะครับ ไปให้โรงงาน CNC หรือโรงกลึงนะครับทำการเจาะ milling นะครับ ใส่รางให้นะครับ เจาะแล้วก็ตาบเกลียวนะครับ ตาบเกลียวให้ รางจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีรางสีส้มนะครับ รางสีส้ม รางสีน้ำเงิน แล้วก็รางสีทองนะครับ สีเหลืองทอง ตอนนี้ก็จะมีรางทั้งหมด 3 สี 1 2 3 นะครับ 3 สี วันนี้โปรเจกต์ตัวนี้คือเราได้รับออเดอร์ให้แต่งแรง แต่งแม่นยำด้วยนะครับ แล้วก็เจาะติดรางสวยๆด้วย ส่วนตัวนี้ เราทำการเจาะ ไว้นะครับเอาไปเป็นคู่เขานะครับตอนทำก็ ทำทีละตัวไม่คุ้มก็เลยเอาไปทำ2ตัวตอนนี้เราทำการเจาะไว้นะครับให้เห็นแบบว่าเราเจาะประมาณนี้นะครับออกมาก็จะเป็น detail ประมาณนี้ นะครับส่วนตัวนี้ ผมทำเป็นตัวอย่างนะครับไม่ได้แต่งอะไรเดิมๆอยู่แค่เจาะรางแล้วก็ติด dot เข้ามาแบบนี้ นะครับอย่างนี้ก็ติด dot เข้ามานะครับ ที่มาเล่าให้ฟังก็คือพูดถึงเรื่องราง STI นะครับตัวนี้ รางอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม ข้างบนก็เป็นราง 20 มิลนะครับ Picatinny เปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้นี่ก็ถ้าใครต้องการเป็นสีแดงสีส้มสีม่วงสีเงินสีอะไรเงี้ยสีของอลูมิเนียมนี้สามารถสั่งให้เราส่งไปชุบเปลี่ยนสีได้นะครับอันนี้คุยกันได้เพราะว่ารางเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเราสามารถส่งชุบได้นะครับโอเคนะครับ ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องรายละเอียดของปืนแล้วก็รางนะครับปืนชื่อรุ่น HICAPA 5.1 เดิมๆสามารถไปดูรีวิวได้ในช่อง YouTube นี้นะครับพิมพ์ว่า HICAPA 5.1 WE นะครับในรีวิวนั้นก็จะมีทดสอบขนาดน้ำหนักความเร็วกระสุนปืนเดิมๆครับจากโรงงานแต่วันนี้คลิปวิดีโอนี้อธิบายเรื่องรายละเอียดการแต่งนะครับแล้วก็ วิธีการแต่งแล้วก็ของแต่งนะครับโอเคตอนนี้เราพูดถึงปืนแล้วก็รางแล้วก็ dot นะครับ ตัวปืน ตัวรางตัว dot ทำการติดตั้งแล้วก็ตั้ง dot ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูภายในก็คือชุดท่อ นะครับ ชุดท่อ นี่นะครับ ชุดท่อเป็นชุดท่อรีดนะครับอันนี้เราใส่ชุดท่อรีดขนาด9 นิ้วนะครับค่อนข้างยาวเลยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ปกติเราจะใช้เก็บเสียงขนาด4นิ้ว แต่ตัวนี้ ต้องการความแรงความแม่นพิเศษนะครับลูกค้าสั่งเป็น5นิ้วสามารถสั่งได้แค่2ไซส์นะครับคือจะเป็นไซส์4นิ้วกับ5นิ้วนะครับสำหรับ silencer เก็บเสียงอุปกรณ์แต่งตรงนี้ก็จะมียางฮอปท่อรีดนะครับท่อรีดยาว9นิ้วท่อรีดที่ทำการ milling เรียบร้อยแล้วนะครับ milling ปากให้ใส่กับปืนสั้นได้นะครับไม่ใช่ว่าท่อรีดปืนยาวซื้อมาแล้วใส่ได้เลยนะไม่ได้นะครับต้องเอาไปทำการ แต่งมุมแต่งเว้าของปากยางฮอปนะครับให้มันเข้ากันได้ก่อนแล้วก็เอามาติดตั้งนะครับแล้วก็ taper ปากปลาย ตัวเก็บเสียงตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีว่าจะใส่เข้าได้เลยนะเพื่อนๆนะมันจะต้องมีอะแดปเตอร์นะครับเกลียวนะครับเกลียวบวกเกลียวก็คือตัวนี้ด้านปลายของอะแดปเตอร์ ด้านปลายของอะแดปเตอร์ก็คือ จะมีเกลียวทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนี้คือใส่เก็บเสียงใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ คือใส่ที่หน้าปืนนะครับตรงลำกล้องปืนตรงนี้ โรงงานเขาก็จะทำการปาดตีเกลียวมาให้นะครับก็จะใช้2ชิ้นใช้2ชิ้นก็คืออะแดปเตอร์แล้วก็ตัวเก็บเสียงนะครับ ช่างก็ทำการติดตั้งประกอบเข้ามา ปุ๊บสุดท้ายมาก็คือเป็น ปืนที่ออกมาหน้าตาแบบ นี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย ถามว่าเรา เราติดตั้งท่อรีดยางฮอปแล้วเราไม่ใส่เก็บเสียงใส่อะแดปเตอร์ได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราพกไปเนี่ยมาไหนหนึ่งไม่ดูไม่สวยงามแล้วสองเวลาเล่นเวลาวิ่งในสนามสมมุตินะครับเอาไปชนกับบังเกอร์ชนกับอิฐปูนยางพวกนี้อาจจะทำให้ลำกล้องหรือว่ายางฮอปเนี่ยขาดได้นะครับลำกล้องอาจจะงอคดงอได้ แล้วเราก็เลยออกแบบมาให้มันใส่กับเก็บเสียงได้นะครับแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับนี่ก็คือชุดแต่งทั้งหมดก็จะมีชุด แม่นยำนะครับยางฮอปท่อรีดแล้วก็เก็บเสียงอะแดปเตอร์4ชิ้นนะครับรางถือว่าเป็นชิ้นที่5 dot ชิ้นที่6นะครับ มีแค่นี้นะครับแล้วก็ส่งไปเจาะแล้วก็ชิ้นที่7ก็คือชิ้นตัวนี้ แม็กยาว50นัดนะครับเป็นแม็กของ WE ไต้หวันนะครับ HICAPA 5.1 5.1 4.3 3.8 ใส่ตัวนี้ได้หมดนะครับ ใส่ตัวนี้ได้หมด ใส่แล้วก็จะออกมารูปแบบแบบนี้ องค์ประกอบของเซตนี้นะครับ องค์ประกอบของเซตนี้ก็จะมี นี่ครับเดี๋ยวผมจัดเซตให้ ก็จะมีนี่ครับ ทั้งหมดที่เราพูดมาก็จะมีแค่นี้นะครับแล้วก็มีเพิ่มเติม แก๊สนะครับ1กระป๋องนะครับ 1,100 ml ลูก1ถุง 4,000 นัดแล้วก็ซิลิโคนบำรุงหล่อลื่นรักษาแล้วก็ speed loader นะครับอันนี้ก็คือจัดแบบนี้ก็คือ1เซต นะครับจัดแบบนี้ก็คือ1เซตพร้อมเล่น แล้วก็มีแม็กเดิมของเขาด้วยนะครับแม็กเดิมก็จะเป็นแม็ก25นัด ตัวนี้27นัดครับไม่ใช่25เนาะใส่ได้เยอะนิดนึงนะครับของแต่งทั้งหมดก็จะมีตามเซตนี้เลยนะครับถ้าเราจัดเซตตัวนี้ ก็ หมื่นกว่าบาท <laughs> หมื่นกว่าบาทนะครับเห็นอย่างนี้ก็หมื่นกว่าบาทนะจำราคาเลขกลมๆไม่ได้ว่าหมื่นเท่าไหร่เดี๋ยวสรุปให้อีกทีนึงนะครับใครที่อยากรู้ราคาก็สามารถแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอจะมีลิงก์ QR code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อน add เฟซ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้ครับในเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมผมสมมุติว่าใครอยากได้เซตนี้ก็แคปหน้าจอไว้ส่งข้อความมาคุยในแชทนะครับบอกว่า สามารถคุยกับเราได้นะว่ารางต้องการสีนู้นสีนี้สีนั้น dot ต้องการยี่ห้อนู้นนะครับต้องการ SRO ต้องการ RMR นะครับต้องการ SIG อะไรพวกนี้สามารถ สั่งให้เราติดตั้งเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับแต่ตัวนี้คุณลูกค้าชอบตัวนี้นะเขาเลือกตัวนี้แล้วนะครับสีนี้ ก็จะมี รางตัวนี้เป็นราง Picatinny 20 มิลซึ่งมันสามารถใส่ dot อะไรก็ได้นะครับก็แนะนำให้เป็น dot ตัวเล็กๆอาจจะใส่เป็น dot ซีมอคอเล็กก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบอย่างตัวนี้คือคุณลูกค้าเขาชอบตัวนี้เซตนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าด้วยนะครับที่รอให้เราเอาปืนไป เจาะนะครับเจาะรางตัวนี้มันใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ2วันนะเพราะโรงงานเขาก็มีคิวอยากทำอย่างอื่นด้วยนะครับอันนี้เราก็ไปเล่นเข้ามา โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบประสิทธิภาพกันครับ ก่อนไปชั่งน้ำหนักกันก่อนแบบนี้หนักเท่าไหร่ ลองดูนะครับ
1,416 กรัม
1,416 กรัม โลกว่าๆนะครับ1 กิโลกับอีก4 ขีด ถ้าเป็นแม็กเดิม1 โล 1,416 1,232 อันนี้ก็จะเป็นเซ็ตแม็กเดิมนะครับ แม็กเดิมเขาก็จะเป็นแม็กต่อตูดมานี่ดูสวยๆนะ พอใส่แม็กยาวก็กลายเป็นปืนสปอร์ตเลย ก็กลายเป็นปืนโหดสัตว์รัฐบาลนะครับ ประมาณนั้น มาเดี๋ยวเรามายิงทดสอบประสิทธิภาพความเร็วกระสุนกันนะครับ แก๊สเดี๋ยวแกะตัวใหม่เลยนะครับ ลูกปืนเราจะใช้เป็นลูกปืนขนาด 0.20 นะครับ อันนี้ขออนุญาตเป็นลูกที่ผม อันนี้ 30 ลูกที่ร้านเนาะ ลูกที่แกะถุงแล้ว อ่ะ ไม่มี ไม่เป็นไรเดี๋ยวแกะใหม่เลยก็ได้ครับ ลูกหมดพอดี เมื่อกี้เราไปลองเทสปืนไฟฟ้ามานะครับ อ่ะ แกะแก๊สใหม่ ลูกใหม่ มาครับผม สเปรย์ซิลิโคนหล่อลื่นบำรุงรักษาเนี่ยถามว่าฉีดตรงไหน ฉีดได้ทุกส่วนของตัวปืนนะครับ อย่างนี้ครับ ฉีดวาล์วแม็ก ฉีดปากแม็ก ฉีดวาล์วเติมนะครับ ฉีดชุดยิงของตัวปืนนะครับ ฉีดสไลด์ฉีดตัวปืนนะครับ ฉีดตามขอบสไลด์ตรงนี้นะครับ ถ้ามี red dot อย่างนี้ก็พยายามอย่าให้มันโดนด้านหน้านะครับ ให้มันโดนแค่ตัวสไลด์ก็พอนะครับ สไลด์ปืน ประมาณนี้ ป้องกันสนิมไล่ความชื้นนะครับ ทำให้ปืนหล่อลื่นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เรามาโหลดลูกกันนะครับ ปากตัวนี้ใช้กับปืนพวกปืน sniper ปืนไฟฟ้าปืนยาวนะครับ เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะใช้แค่นี้นำลูกมาโหลดลงตรงนี้นะครับ ดึงตรงนี้นะครับ จับตรงนี้ จับใช้เล็บนิดนึงนะฮะ เกี่ยวลงมาแล้วโหลดเข้ามา โอเค จะประมาณนี้นะครับเวลาใส่ก็ถ้าเป็นแม็กยาวก็อาจจะต้องใช้ลีลาในการโยกนิดนึงครับ ให้มันเป็นสลับเป็นฟันปลาแบบนี้นะครับ นี่ โอเคเต็มแล้วนะครับ50นัด เติมแก๊สนะครับเติมแก๊ส เวลาเติมก็กดตรงๆลงแบบนี้นะครับ นับในใจ5วิ นะประมาณ5วินาทีสัก5ครั้งนะครับ 4-5 ครั้งก็ได้นะครับ3 4ประมาณนี้นะครับปื๊ด5นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เติมเยอะแบบขนาดจนเต็มนะครับเพราะว่าเราแค่ทดสอบเราจะได้ยินเสียงแก๊สจากกระป๋องวิ่งเข้าที่แม็กนะครับ ถ้าแม็กยาวแบบนี้ก็เติมสัก5วิสัก 6-7 ครั้ง นะครับให้แรงดันที่อยู่ในกระป๋องแก๊สถ่ายไปยังที่แมกกาซีนจนเท่ากันนะครับ ก็ถือว่าเต็มแล้ว ถ้าเป็นแม็กยาวแบบนี้นะครับก็50นัดเติมสัก7ครั้ง5วิสัก7ครั้งนี่น่าจะยิงได้2ชุดนะครับประมาณ100นัด แต่ถ้าเป็นแม็กตัวนี้นะครับ เติมสัก5วิ5ครั้งเนี่ยมันจะยิงได้อยู่ประมาณ 2-3 แม็กนะเพราะแม็กเขาเป็นแม็กกว้างนะครับแม็กค่อนข้างโต นะครับ โอเคตอนนี้เรามีแก๊สมีลูกแล้วเดี๋ยวเรามาดูความเร็วกระสุนกันนะครับ ตัว dot เปิด dot ก่อนนะฮะ เครื่องหมายบวกนะครับ กดตรงนี้นะครับแสงของ dot ที่อยู่ใน กล้องนะครับ นี่ฮะ ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดมันจ้าเกินไปเราก็สามารถลดได้นะครับ กดลบตรงนิ้วโป้งที่ผมกำลังกดอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ ตัวปืนมี safe นะครับ ขึ้น safe safe สำหรับคนที่ถนัดมือขวา สำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับ safe อันนี้ขึ้น safe แล้วเหนี่ยวไกไม่ทำงานนะครับ กด safe ลง กดไกที่โดยไม่กดหลังอ่อนนะครับ ก็ไม่ทำงานนะครับเห็นไหม ดังนั้นเวลาเราจับปืนเราต้อง grip ให้แน่นนะครับ บีบตรงนี้ด้วยนะครับจับเข้ามาแล้วกดไกอย่างนี้ ถึงจะทำงานนะครับ ก็399นะครับความแรง เดี๋ยวขึ้นมาอีกนะครับอาจจะเป็นน้ำมันซิลิโคน400นะครับนี่ความแรง โอเคประมาณนี้400บวกนะครับ406ไปเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ แต่งแรงไว้ที่400บวกนะครับ โฟกัสเรียบร้อยเนาะ1 2ระยะ40 เมตรนะครับ50 นัดนะครับหมดไปแล้วนะครับ มีแม็กของเขาอีกตัวหนึ่ง แม็กเล็กเมื่อกี้นะครับเหลือประมาณนี้ โอเคนะครับก็ถือว่าระยะ40 เมตรนี้ เราตั้งไว้กลุ่มกระสุนก็ไปดีๆไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ถือว่ามันเป็นของเล่นที่ ไม่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นปืนแต่งที่ จัดเต็มอีกกระบอกหนึ่งของที่เราเคยปรับแต่งมานะครับเพราะว่าปกติเราจะทำ 7.1 ทำ AW นะครับซึ่ง HICAPA 5.1 กระบอกนี้ก็ถือว่าเป็นกระบอกแรกนะครับที่ เรามาปรับแต่งแบบนี้นะครับก็ถือว่า ออกมาค่อนข้างดีใช้ได้นะครับประทับใจอยู่นะครับสำหรับคนทำอย่างผมแล้วก็ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอย่างที่บอกครับ ก็แตะตรงชื่อคลิปวิดีโอได้นะครับก็ทักข้อความเข้ามาคุยพูดคุยกับพวกเราได้เดี๋ยวเราส่ง ชุดเส้นราคาไปให้ชมอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับเพราะตัวนี้ก็ ยังจะต้องมีในเรื่องของสรุปราคาแม็กยาวแล้วก็ตัว dot ที่เขาเปลี่ยนรุ่นนะครับทำการบวกลบคูณหารให้นะครับตอนแรกเขาไม่ได้เลือก dot ตัวนี้นะครับก็ตอนนี้ก็มาเลือก dot RMR ตัวนี้ก็ถือว่าสวยงามขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วแต่คนชอบ dot นะฮะ ทีมงานที่ร้านก็จะติดตั้ง dot แล้วก็ถ่ายรูปให้ชมว่าชอบตัวไหนอะไรยังไงนะครับเราก็คุยกันได้ตลอดสำหรับคนที่ออเดอร์เข้ามานะครับ แต่ทางร้านต้องบอกก่อนนะครับว่าพอคุยจบแล้วเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับเราก็จะ คุยจบแล้วโอนเงินเราก็จะประกอบให้แต่ระหว่างนั้นท่านสามารถปรับเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมอะไรได้หมดนะครับก็โอนส่วนที่เหลือมานะครับ โอเคนะครับสำหรับรีวิวนี้ HICAPA 5.1 โมเดล 2011 นะครับทรงนี้ก็ทำการปรับแต่งแรงแต่งทนแต่งแม่นยำนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามกันสวัสดีครับผม